Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
โอเคสวยพี่ก๊อฟมีคนลงใหม่พี่ก๊อฟ
เห็นแล้ว
คนลงใหม่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงในโกดังเหรอผมไม่เห็นอะ
Down to the last five.
哀れむ
ใช่คน
แตกหมด
อ๋อบอท
หมด
Engaging the enemy. Enemy down.
ผมเมื่อกี้นี่นะ
Enemy eliminated.
ใช่ตี
วิ่งออกวิ่งออก
หอพังเหรอคะ
นี่ไงตัวเหมือนพี่ก๊อฟเลย
Engaging the enemy.
นั่งถือแจ็คอยู่ในห้อง
สมศักดิ์สมศรี
ไม่ใช่แจ็ค
หมดแล้วหมดแล้ว
เสียง ICR1
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
4 3 4ตัวเล็งผมคนเดียวเลย
แตก
มีแม่น้ำเลยพี่
ริมแม่น้ำเลย
ลวงสอง
ที่เปียกคือจะเรียกอะไรคะโอ้ยพี่เอ็กของพี่เอ็กปะ
พี่แรงเจ็บพี่แรงเจ็บ
Cover me.
พี่แรงเจ็บ
Changing mag.
เฮ้ย วิ่งมานี่แล้วบ้านนี้บ้านนี้
Engaging the enemies.
เป็นชุดบอทอ๋อนี่ไงสีชมพูอยู่นี่
Enemy eliminated. Enemy down.
มีคน
อยู่บนตอเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค
เขาอยู่บนตอด้านหนึ่ง
The airdrop is coming.
อะไรกลางถนนนะ
Engaging the enemy.
เด็กวิ่งล่างเลยนะ
Enemy eliminated.
เฮ้ยเขาตั้งแท่นโดดพี่
โอ้ยพี่เห็นไหมบนหลังคาเนี้ยหลังคาประภาคารอ่ะ
ตายตายแต่พี่กะว่าชนแล้วกัดกลับตอนแรกกะว่าชนครั้งเดียวแล้วล้มแต่มันชนครั้งเดียวแล้วไม่ล้ม
Engaging. Reloading.
Enemy eliminated.
แอร์ไตนะมาลงแอร์ไต
Chip terminal is almost ready.
โอ้ยแอบอยู่ข้างล่างนี่นะ
Only two teams left.
แตก
Getting close to victory.
ระวังนะพี่ก๊อฟเขาไม่มีตัวขาวตัวหนึ่งกับตัวละครดำนี่นั่ง
Your teammate
สองตัวสองตัวมีสองตัวนะมีสองตัว
อยู่มุม
สองมุมอยู่สองมุม
อยู่ไหนแล้ววะ
เดี๋ยวรอสเกลผมก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ออกไม่ได้
Chip terminal is almost ready.
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้กล่องใครเนี่ยกล่องส้มใคร
ออกไม่ได้
กล่องส้มเขา
ของคนอื่นของคนอื่น
อ๋อของคนที่ผมยิงไงดิ
นี่ยืนอยู่สองมุมเลยเมื่อกี้นี้
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
ยิงอัดรูได้ไหมพี่
Enemy down.
ขึ้นมาตรงบนเขานี่แหละเข้ามาแล้ว
Eliminated.
เอาจ้า ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยิงมาอยู่ยิงเราอยู่
Enemy down. Engaging
โดดลงทันโดดลงทันสองตัว
เฮ้ยพี่มีคนลงไป
อยู่ตรงเขาสองตัวทุกเพื่อนใช่ ตัวแลมโบ้
Engaging the enemy.
ยังคานอยู่
อยู่ฝั่งตัวหนึ่งที่หลบอยู่หลังหิน
ลงน้ำตายยัง
ลงอยู่หลังหิน
น้ำตายยัง
ยังพี่
หลังหินตายหลังหินตาย
โอเคหมดแล้วพี่
งั้นก็หมด
อยู่ในเมือง
Reloading.
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
เปิดเขาเล่นพยาบาลอยู่นี้อยู่นี้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเค
สโนมา
ฮโนออกฮโนออก
Cover me.
เรียบร้อย ตรงนี้ดาว
เฮ้ยมีคนคิด
หลังช่องหลังช่อง
วิ่งขึ้นมา
นี่นั่นน่ะโอเค